สวัสดีค่ะ JK โน มาแนะนำที่ดินว่างเปล่านะคะ พื้นที่หนึ่งงานนะคะทุกคน ท่านใดกำลังมองหาที่ดินเปล่าไว้ปลูกบ้านปลูกสวนนะคะ ก็เข้ามารับชมกันได้เลยนะคะ พื้นที่หนึ่งงานนะคะ หนึ่งร้อย ตารางวานั่นเองนะคะ มีรั้วรอบขอบขอบชิดนะคะ มีประปาค่ะ มีไฟฟ้าและมีเพื่อนบ้านนะคะ ห่างจากตัวเมืองเพียง เก้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ขับรถจากจากเมืองนะคะ มาแค่ ห้า นาทีก็ถึงแล้วนะคะ อยู่ในพื้นที่ของเขตชุมชนค่ะ อยู่ใกล้ อ๋อ อยู่ใกล้ปั๊ม พี ที ค่ะ ก่อนถึงเมืองนะคะ อำเภอภูเพียง จังหวัดน่านนะคะ ห่างจากถนนดำเข้าไปเพียง หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ ราคาเพียง ห้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ท่านใดสนใจจับจองเป็นเจ้าของนะคะ สามารถติดต่อไปได้เลยนะคะ เบอร์โทรที่ใต้คลิปนี้นะคะ เข้าไปรับชมที่ดินกันก่อนก็ได้นะคะ รับชมกันได้เลยนะคะ ติดต่อไปยังเบอร์ใต้คลิปได้เลยค่ะ เป็นเบอร์เจ้าของโดยตรงเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน ก็ขอลากันไปก่อนพบกับ JK โน ได้ในคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ